โอ้ ไซโลครับอยู่นี่ แตกปึ้นเลยครับ เห็นบ่ครับ สวัสดีครับ อยู่กับหนุ่มสกลคนสว่าง บ่าวก๊อฟคือเก่าครับผม มื้อนี้เฮาก็ ปลาคือสิบ่ได้มันแล้วล่ะครับ ปลาเบิ่งแล้วครับ ย่างเลาะเบิ่งแล้วครับผม ปลา น้ำแข็งมันหนาไหมครับ น้ำแข็งหนาแบบ 20 เซนเลยได้ครับผม มันอยู่ใต้พื้น ต้องเจาะลงไปครับผม มุ้งกันครับ มุ้งกัน คือสิบ่คือแล้วล่ะครับ หาปลา แต่ว่าผมจะให้เบิ่งเนินนี่ครับผม ตะเล่นบ่ครับวะ เป็นตาสไลด์เล่นบ่ครับเนินนี่ มาเบิ่งเนินมันเลยครับเนาะ นี่ครับผม ตอนนี้ก็ลบอยู่ประมาณ -7 ครับผม เบิ่งดูครับ มันสิหนาส่ำใดครับ อุ้ย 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 เบรก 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 เบรกไม่ละ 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 โอ้ โอ้ เกือบเบรกบ่อยู่ครับผม อู้ อู้ ส่องปลาใต้หลืบนี่ครับผม สิบ่มีดอก เป็นน้ำแข็งเบิดล่ะ นี่ไหมครับ เนินนี่ครับ โอ้ ไซโลครับอยู่นี่ แตกปึ้นเลยครับ เห็นบ่ครับ ไปฮอดไซละบู ไซโลเลยครับ พุ้นละ พุ้นละ ครับ โอ้ พุ้น พุ้น เห็นบ่ครับ ไปแล้วพุ้น โอ้ พี่ครับปลา เห็นบ่ครับ เห็นบ่พี่น้อง ใต้น้ำแข็งครับ พุ้น พุ้น ไปแล้วครับ พุ้นน่ะ โอ้ เพิ่นว่าหม่องหนาๆ นะ หม่องมั่วเหรอครับ ปลา โอ้ ปลาหลายอยู่ครับ เอากะ เห็นแต่โตครับผมมื้อนี้เนาะ โอ้ หนาคักครับผม โอ้ย โอ้ แล่นอยู่ใต้น้ำพุ้นครับปลา โอ้ หม่องนี้มันยังบ่กี่ นะครับ เห็นบ่ นะครับ ตัวมัน เห็นอยู่ครับ ขุนยาวโลด โอ้ แสดงว่าทางใต้ยังเป็นน้ำอยู่ครับ ทางใต้ลงไปยังเป็นน้ำอยู่ เห็นโตปลาอยู่ครับ โอ้ บ่ได้มันดอกครับ พู้นน่ะ ปลา โอ้ ครับ เห็นบ่ โอ้ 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 เห็นอยู่ครับ โตมัน เห็นโตมันอยู่ พู้นน่ะ โอ้ ขุนยาวเลยครับ เห็นบ่ครับ โอ้ บักใหญ่เลยครับ ขุนวาบโลด เห็นบ่ครับ ควายขุนๆ โอ้ ใต้น้ำ ใต้น้ำแข็งลงไปอีกครับ แล่นไปไสละบุนี่ นี่ครับ เห็นแต่ฮอยขุนยาวโลดอยู่นี่ อยู่ในใต้นี่นะครับ มันยังเป็นน้ำอยู่เนาะครับเนาะ ปลาแล่นได้ มันก็มาอยู่หม่องมันเป็นน้ำแล้วเนาะ หม่องมันเป็นน้ำแข็งมันก็บ่ไปแล้วครับ โอ้ ผู้ครับ ขุนยาวดูผู้น่ะ โอ้ นี่ครับ ปลาอยู่หม่องนี้บ่ได้แท้ครับพุ้นน่ะ เห็นเป็นโตอยู่ครับ แต่ว่า โอ้ เอามันบ่ได้ดอก มันหนาคักโพดน้ำแข็ง พุ้นครับ โอ้ ปลา เห็นบ่ครับ ขุนยาวโลดพุ้น โอ้โห ปลามันแล่นอยู่แถวนี้ครับ พุ้นน่ะ เสียงน้ำแข็งลั่นกับปัวปะปัวปะอยู่ โอ้ปลาหลายอยู่ครับพุทธะ เห็นเงาคนเนาะครับมันเห็นเงาคนมันก็ คุณครับเห็นบ่คุณเป็นคุณนะครับ เนี่ย โอ้ มองนี้มันมามันตื่นแล้วครับมองนี้ ปลาอยู่มงนี่ครับปลา อยู่แถวนี้แหละครับนี่ นี่แถวนี้ คอยหาไปน้ำกันครับผม โอ้โห ไปกระลันปูปะปูปะ นี่ปลาครับโอ้ปลาปลา โอ้ เป็นตัวลอยไปเลยครับ โอ้ มันยังแข็งบ่ลงบ่ไปบ่ฮอดเนาะ คุณครับโอ้เรียนอยู่ใต้น้ำ ใต้น้ำแข็งลงไปอีกคุณ